แกพูดภาษาไทยตามมันจะยากอะไรวะเอาจัดมาเลยไอ้ยองชาวฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผักเอาหูหมีมาใส่หูหมูเอาหูหมูมาใส่หูมหมีหูหมูหูหมีเอาหูหมีมาใส่หูหมูคุณเดทพูนี่เก่งจังเลยแค่นั้นแหละคุณพองเดี๋ยวมึงเจอคำนี้กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันเอาละคุณพูคุณอาจจะเก่งแต่คุณต้องเจอคำนี้ของผมไม่ว่าคุณจะหาคำอะไรมาก็ตามคุณไม่ชนะผมหรอกผมพูดได้ทุกค,คำคุณยอออองงงเขาาาาดดดววจจกกกะะะลลลลลยยยยยยที่่ััหไ้ใญ พอยักษ์เล็กจะกินข้าวกับผัดฝักแต่ผัดฝักเป็นของยักษ์ใหญ่และน้องและยองยะลาจึงได้ส่งทหารถือปืนไปโบกตึกเขาปูนโบกตึกที่ทหารถือปืนแบกมาอาเฮียหลีพาอาหลีเฮียไปดูผีและยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝีจึงกินบันติดเกือกินเผือกติดฟันจึงพาบริษัทกำรรจัดจำกัดมหาชนให้มากำรรจัดโดยวิธีที่จะทำก็คือชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำข้าและจึงบอกให้พ่อบอกกับแม่ว่าให้พี่ซึ่งเปน้องของคุณย่าให้หาปู่ที่เป็นทวดของคุณลุงลูกแม่ยายของอาที่อยู่และน้องลยยายา,าให้มช่ว ถ้าคุณทําได้ี่คุณโคตรเก่งภาษาไทยเลยนะขวารอบแบบนี้แสดงว่าคุณทําได้ใช่ไหมก <c oughs> ู <c oughs> <c oughs> ลืมตั้งแต่ประโยคแรก